ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
มาลองมา
ไปกินข้าวไปเร็ว
มาดูนะครับหุงข้าวให้เด็กวันนี้ โอ้โหเต็มหม้อเลยยังร้อนอยู่เลยนะครับ อายออกเลยเดี๋ยวเด็กๆได้กินแน่นอนครับวันนี้ เดี๋ยวรอ นะครับ รอต้มเครื่องในหมูให้สุกก่อน นะเดี๋ยวก็จัดให้เด็กๆครับตอนเย็นครับผม ซื้อมาแล้วเรียบร้อยวันนี้ เครื่องในหมู ต้มแล้วนะครับเดี๋ยวเย็นๆค่อยให้นะครับเพราะเราต้มตั้งแต่เที่ยงเลยนะต้มตอนเที่ยงเพื่อที่จะ สุกแล้วเราจะได้เอาปล่อยไว้ให้เย็นนะครับปล่อยไว้ให้ น้ำที่เราต้มเย็นก่อนนะครับเด็กๆจะได้กินง่ายโอเค เดี๋ยวค่อยให้ครับเย็นๆครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมผ่านบ้านๆนะครับแล้วก็
เดี๋ยวหวานเจี๊ยบครับ
อ่านานๆทีนะครับวันนี้ก็มีโอกาส นะก่อนอื่นนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่สนับสนุนงบประมาณนะครับในการ ซื้อเครื่องในหมูนะครับมาต้มให้เด็กดูนะครับอันนี้เราต้มเสร็จนะผ่านบ้านก็มาหั่นนะครับ หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับโอ้โห ได้หม้อใหญ่เลยแล้วก็หุงข้าวไว้ตั้งแต่ตอนเที่ยงเลยนะครับพอดี ลุงพรไปตลาดมานะครับ เราก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับเกี่ยวกับน้องๆเพราะว่า เราติดภารกิจนะไม่มีไม่ค่อยมีเวลานะครับแต่ก็ให้ให้ทุกวันนะครับแต่บางทีเราก็ไม่ได้ลงคลิปเนาะน้องแจ๋วเนาะ
ครับไม่ไม่ค่อยได้ทำคลิปได้เนาะ
อืมไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับนานๆทีก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับเราว่างนะครับว่างจากงานว่างจากภารกิจนะก็ได้มาดูแลน้องๆนะครับแล้วก็ได้ต้มเครื่องในหมูนะครับมาให้เด็กๆวันนี้เด็กๆได้กินอิ่มแน่นอนนะครับเพราะเดี๋ยวเราก็จะเดินให้ทั่วเลยนะน้องแจ๋วเนาะ
ใช่ ครับไอ้
อ่าเดี๋ยวจะเดินให้รอบเลยนะครับเด็กๆจะได้กินทุกตัวนะครับ เพราะว่า ถึงเราไม่ได้ทำคลิปนะครับเพื่อนๆเราคนที่อยู่นะครับเขาก็ดูแลนะครับเขาก็ให้ข้าวตลอด นะส่วนมาก ก็ได้อาหารจากโรงครัวนะครับเพราะว่าเขากินกันเสร็จนะเพื่อนๆเรากินเสร็จก็ยังเหลือนะครับยังเหลือเราก็เอามาให้เด็กๆเนาะ
ครับไอ้
น้องแก้วเพราะว่าช่วงนี้ลุงพรก็อยู่โรงครัวนะครับเด็กๆได้กินทุกมื้อนะครับไม่ว่าจะอยู่กับเราด้วยฝั่งป้าหมวยป้าหมวยก็เลี้ยงทุกเช้านะครับ ทุกเช้าตอนเช้าตอนเที่ยงนะครับป้าหมวยจะให้อาหารตลอดนะอยู่ฝั่งนี้แต่ว่าตอนเย็นนี้ถือว่าเป็นมื้อพิเศษเนาะเป็นอาหารพิเศษของเขาเลยนะครับที่เราให้
ครับไอ้
วันนี้ก็ได้ต้มเครื่องในหมูนะครับโอ้โห
ของของโปรดของเด็กๆได้เนาะ
ฝาก อืมของโปรดนะครับเด็กๆกินดีมากนะครับดูนี่หั่นเรียบร้อยนะครับผ่านบ้านหั่นเรียบร้อยนะพอต้มเสร็จเราก็หั่นนะครับหั่นเพื่อให้เด็กๆได้กินง่ายนะครับหลายตัวเอาโอเคน้องแจ๋วลุยเลย
แบบนั้นนะ
ทีนี้เดี๋ยวจะเดินรอบนะครับต้องใช้เวลานานหน่อย ตักใส่เลยใส่ได้ไหม
เดี๋ยวไอ้คลุกนะอืมเดี๋ยว
<laughs> นี่ครับคลุกกันเลยข้าวเราก็หุงหุงตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ถ้าไม่หุงแต่เช้าไม่ได้นะครับเพราะว่าข้าวนี่จะไม่ค่อยเย็นนะข้าวจะร้อนถ้าหุงช่วงบ่ายๆนี่ไม่ได้นะครับไม่ทัน เดี๋ยวเด็กๆไม่ทันกินนะครับตอนเย็น ก็เดี๋ยว เรามี ต้องรีบให้นะครับเดี๋ยวมีภารกิจอีกใช่ไหมน้องแจ๋ว
ครับ
อ่าภารกิจเราเยอะแยะนะครับ เดี๋ยวไปลาดตระเวนเดี๋ยวไปขึ้นด่านนะครับหลายๆอย่าง
วันวันพันกว่าเรื่องเลยครับ
อืม ทั้งดูแลเด็กด้วยนะครับ ก็เลยต้องใช้เวลาหน่อย นะกว่าจะ ทำเสร็จนี่ไม่ใช่ง่ายนะครับต้องไปหุงข้าวนะครับ หุงข้าวต้ม ต่างๆนะครับต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะหุงข้าวนี่กว่าจะสุกนะครับกว่าจะสุกเสร็จกว่าจะเย็นนะครับปล่อยไว้ให้เย็นอีก นะแล้วก็ได้มาคลุกให้เด็กๆนี่ไม่ใช่เรื่อง ธรรมดานะครับแล้วก็มาดู ถาดนะครับเราก็เก็บไปล้างทำความสะอาดนะครับมาให้เด็กๆนะ แล้วก็ กินเสร็จก็ไม่พอนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องเก็บเอาไปล้างอีกนะทั้งถ้วยทั้งหม้อทั้งจานนะครับถ้าไม่รักจริงนี้ทำไม่ได้นะครับแต่ละคนเนี่ย เพราะว่ามันต้องใช้เวลานะครับ ใช้เวลาแล้วก็ ต้องดูแลครับดูแลทั้ง หม้อข้าวหม้อแกงเพราะว่าเขามีผู้ใหญ่ใจดีนะสนับสนุนมาตั้ง นานแล้วนะครับหม้อข้าวนี้ได้กี่เดือนแล้วเจ๋ว น่าจะได้หลายเดือนนะน้องแจ๋วเนาะ
หลายเดือนแล้วครับไอ้
ครับ อยู่กับเราเราซื้อมาไว้นะครับเพื่อเผื่อเพื่อนๆนะครับท่านใดที่ก็ อยากทำคลิปนะครับก็ให้เด็กๆได้กินนะ ถึงเราทำก็เด็กๆได้กินนะครับ เพื่อนๆเราทำก็ได้กินเหมือนกันนะครับเด็กๆเราได้กินตลอดนะก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะครับความโชคดีของเด็กๆที่เราซื้อเครื่องในหมูนะครับ เพราะว่าเด็กๆกินดีนะครับเครื่องในหมูนี่เขาจะกินดีเนาะน้องเกียวเนาะเครื่องในหมูเครื่องในไก่
ครับ เป็น เป็นของโปรดของเด็กๆเลยนะนะ
อ่าเป็นของโปรดถือว่าเป็นของโปรดเลยนะครับเด็กๆได้กินอิ่มทุกมื้อ ถึงเราไม่ได้ ไม่ได้ต้มเครื่องในหรือว่าให้อาหารต่างๆเราก็มีนะครับอาหารกระป๋องอาหารเม็ดอยู่แล้วอ่ะตอนเช้าเราก็จะให้เป็นอาหารเม็ดอาหารกระป๋องนะครับ ให้เด็กๆได้กิน โอ้โหดูเต็มหม้อเลย <laughs> เยอะนะครับวันนี้
โอ้ย มื้อพิเศษของเด็กๆครับ
ครับ
ต้มซุปเครื่องในหมูได้เนาะ
<laughs>
เด็กๆชอบมากเลยครับ
โอเคเรียบร้อยไปน้องแจ๋วเอาให้เลยทีนี้เรา
จัดจัดการเลยได้นะลุยเลยเรา
จัดการเลยลุยเลยลุยเลย
เดี๋ยววางถาดก่อน
อืม
โชคมา
ไปวางถาดเลย
มาเร็ว มา
เนี่ยนะครับเด็กๆจะได้กิน ชงแล้ว เดี๋ยวให้น้องแก้ววางถาดก่อนนะครับเดี๋ยวเรายกไปให้เด็กๆมันนอนรอนะครับนอนรอเต็มอยู่แล้วเพราะว่าเขาได้กิน นะครับได้กินกับเราบ่อยเวลาไปป่าก็ไม่ได้ไม่ให้ไม่ได้ให้อดนะครับ เราก็ มีอาหารอยู่แล้วนะครับที่เหลือจากพวกเรากินไม่หมดยังไงเด็กๆก็ได้กินนะครับอยู่ป่าเด็กๆก็ตาม ตามตลอดนะครับขอแค่ขยับตัว แม้แต่จะเดินไปที่ไหนนะครับเข้าเวรก็ยังไปนอนเฝ้า <laughs> ไม่ใช่แต่กลางวันนะครับกลางค่ำกลางคืนเด็กๆก็ ดูแลนะครับดูแลฐานของเราด้วยนะครับเข้าเวรเข้ายาม ไม่กล้าเข้ามานะครับ คนข้างนอกไม่กล้าเข้ามานะครับเพราะว่าตรงนี้นี่ ลูกน้องเยอะนะครับเด็กๆเยอะโอ้โหมาทีไรนี่เด็กๆเห่าเห่าตลอดนะครับ เห่าขู่แล้วไม่กล้าเข้ามานะครับไม่มีใครกล้าเข้ามา ก็ถือว่า ความโชคดีนะครับ โชคดีของ พวกเราด้วยนะครับเด็กๆมีเยอะนะครับเด็กๆเยอะก็ดีไปอีกแบบนะครับเราก็ได้ดูแลเขาเขาก็ช่วยดูแลเรานะครับประมาณนี้ผ่านบ้านก็เลย นะตั้งแต่มา มาเป็น ทหารในสามจังหวัดนี้เลี้ยงไว้ตลอดนะครับเด็กๆอยู่แล้วก็ดูแลเขาตลอดนะครับเขาก็ดูแลเราประมาณนี้นะครับตั้งเลี้ยงตั้งนานนะครับพรานบ้านนี่เลี้ยงมา สิบกว่าปีแล้วนะครับตั้งแต่มาเป็นทหารนี่เลี้ยงตลอดนะครับเด็กๆไปไหนก็ช่วยดูแลน้องๆนะครับ เห็นเขา นะครับเราก็ให้อาหารแล้วก็ดูแลเขาไปไหนเขาก็ไปด้วยนะครับขึ้นป่าขึ้นเขาไม่ต้องห่วงเลย นะไม่มีหนีกลับก็แล้วกันนะครับอยู่กับพรานบ้านนี้เด็กๆชอบ ไม่รู้เป็นไรนะครับเขาชอบมากๆขึ้นป่าขึ้นเขาก็ตามตลอดนะครับ โอเคเรียบร้อยไปน้องแก้ว ทีนี้เดี๋ยวพรานบ้านให้น้องแก้วถ่ายนะครับเดี๋ยวพรานบ้านจะเป็นคนเอาให้เดี๋ยวยกไปวางช่วยกันก่อน โอเคครับผมหันมันสินไงเนี่ยมันกิน
แมน
ตัวเดียวตัวเดียวเบิด
เนาะอืมแมนแมนผมต้องหั่นจังซี่แหละ จังจังได๋คลุกเข้ากันดีเนาะ หนู หนูหนู
โอ้เด็กๆมานอนรอแล้ว หิวหิวอ่ะมาดูมาดู ปรุงเสร็จก็จะประมาณนี้นะครับดู อือเครื่องในเน้นๆนะครับดูโอ้โหเราผสมเรียบร้อยนะครับ คลุกอย่างดีเลยให้เด็กได้กินนะ
น้ำซุปอย่างดีด้วยเลยหน่อยเนาะ
น้ำซุปอย่างดีนะครับ เขาชอบนะครับน้ำไอ้เครื่องในหมูเนี่ยเด็กๆชอบมาก ไปโอเคน้องแก้วมายกไปวางก่อน มา เดี๋ยวเอาไปวางหันก่อน
อันตรงนี้ตรงนี้เนาะ
เออยกไปครับเดี๋ยวตัวตัวจึงถ่ายเวลาเขาตัก
โอเค หลบหลบมานี่หลบ
เอา หายไปตัวบัน อ้าวเด็กๆลุย มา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 
มาเร็วมาเร็วมาเร็วมา กินเลยหนูหนูกินเลย
โอ้โหมาดิเอา โอ้โหหนัก
หนักมากเลยครับ ถ้ายกคนเดียวนี้ ลำบากเลยครับ
อ้าว มาเด็กๆได้กิน อ้าว เด็กของเรายังอยู่ครบนะครับถาดเยอะวันนี้ ดูนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเอาไปให้แม่รจนาอยู่ฝั่งนู้นนะครับไม่กล้าเข้ามา ดูยังอยู่ครบนะครับ เจ้าจึกกระดือยนะครับ บัวลอยบัวบานนะครับเด็กๆจะมีมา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  กุ๊กปุ้ยกุ๊กปุ้ย โอเค
<laughs>
นี่แม่หนูนะครับแม่หนูจอมทัพเจ้าโชคยังอยู่นะครับเจ้าเมฆบัวบานเห็นไหม มังคุดลองกอง นะครับอันนี้เพนด้าเพนด้า เด็กๆกินดีนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยเอา เบิ่นเบิ่น ก็มีเยอะนะครับ อ้าว
เด็กๆกินเกลี้ยงเลยครับถ้าเจอเมนูต้มเครื่องในหมูเนี่ยครับ โชคอร่อยไหมโชค
ตัวละถ้วยก็พอแล้ว เอาดี ดีจอมทัพ เอา โอเค
โอ้โหเบิ้ลทุกถาดเลยครับโอ้โชค <laughs>
โชคพอแล้ว เดี๋ยวให้ได้กินนะ
ไปกินในหม้อเลยครับน้องโชค
เนี่ยยังอยู่นะครับเด็กๆเห็นไหมอันนี้แม่กับลูกเขาแม่หนู กับลองกองนะครับอันนี้ลองกองอันนี้มังคุดอยู่ฝั่งโน้น จับจับโอเคไปน้องแก้วทีนี้
ไปต่อนะนายเนาะ
เรียบร้อยเดี๋ยวไปต่อนะครับ
ครับ เดี๋ยวเจ้า ช่วยหิ้วไปหิ้วไปสองคนเดี๋ยวไปถึง
ครับ เด็กก็ยังอยู่ครบนะครับอยู่กับพวกเรา มันมี แม่รจนาไม่ค่อยไม่ค่อยเข้ามา เดี๋ยวเราจะเอาไปให้เพราะเขานอนอยู่ฝั่งนู้น ไป ไปทีนี้นะครับไปต่อ ฝั่งป้าหมวยยังเยอะนะครับ ถือว่าเป็นอาหารพิเศษของเด็กๆโอ้โห
หมดหม้อแน่นอนครับวันนี้ ของโปรดของโปรดของเด็กๆครับ
กว่าจะว่างนะครับเดี๋ยวก็เสร็จจะได้พานบ้านเดี๋ยวไปออกกำลังต่อนะครับ
ไปเตะตะกร้อได้
ไปเตะตะกร้อเขา มีเวลานะครับถ้ามีเวลาก็ออกกำลังหน่อย
เมนูนี้ต้องใช้เวลาหน่อยนะไอ้เนาะ
ใช่
ใช้เวลาต้มนานหน่อยครับ
เวลาต้ม ไปถูกสู่เขา
ลูซี่ลูซี่มานี่เร็วมา
มารอแล้วครับกับป้าหมวย
ไปเร็วไปไปไป ไปหนูไปเร็วมา ไปเร็ว
มา
มามากินข้าวมา
กินข้าวไปกินข้าว
ไปเร็วไป ไปเร็วเร็ว ลูซี่ลูซี่อืม
เอา อืม ฮะ
ไปกินแล้วลูซี่แล้ว
โชคโชคมาตาม โอ้โหโชคมากินเราถ้วยเล็กพอดีนะครับ โอ้โหนี่จะไปกินในหม้อ
ไปกินนู้นแล้วหนูไป
ตัวหนึ่งสี่ตัว
อืม ไอ้ไอ้แถมแถมให้หน่อย
มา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  วิ่งว่อนเลย
<laughs>
นะไปแอบกินในหม้อไป
ไปกินนู้นเร็วกินในถาดเร็ว
โอเคได้กินนะครับ เราตักไว้ให้อยู่แล้ว
ได้กินครบหน่อยเนาะครบทุกตัวแล้วครับ แถมมาครับไอ้
เพิ่มหน่อยอ่ะ
เบิ้ลหน่อยนะอืม
กลัวนะครับแต่กลัวก็มากินแต่กลับมากิน
มาเร็วมาเร็ว
หาได้กินเห็นไหม อืมอ้วนอ้วนเริ่มอ้วนแล้วเห็นไหม หนึ่งสองสามสี่ตัวนะครับฝั่งนี้สี่ตัว ได้กินกินให้อิ่มเลยกินให้อิ่ม ไปโอเค
ไป ไปต่อครับ
จะโชคมาเบิ้ล ดูหนูฝั่งโน้น โอเคไปเดี๋ยวเราไปต่อ
ดูเจ้าโชค
เอาให้จากโน้นตามมาอีกมากินอีก อ้าว
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เอาลองมา
ไปกินข้าวไปเร็ว
อ้าวโอ้โหสองตัวนี้มานี่
<laughs>
ฮะ เอากินด้วยกัน อืมเอาเยอะเลย ปลาอันนี้ เอาล้อกับบุญทิ้ง จะอ้วนมากินตรงนี้เลยไปเดี๋ยวเอาไปให้ตรงโน้นอีกทีหนึ่งโอเคเด็กได้กิน
อ้วนไปกินนู่นนะไป ไปเร็วเออ
ไป หิวเลย
<laughs> มา มาเร็ว ไปอ้วนไป ไปเร็ว มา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 
อ้วนอ้วนตามมา
โอ้โห
อ๋อนี่ให้ตรงนี้นะ
โอ้โห กระโดดเลยครับโอ้โหหิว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 
มามา
<laughs>
อ้าว
อ่า
จัดเลย
มาหม่ำเลย
อืม
โอ้โหน้อง น้องกินดีมากเลยครับเมนูต้มเครื่องในเนี่ยครับ น้ำซุปก็อร่อยเนาะไอ้เนาะ
อืม
ดูครับ น้องกิน
เด็กๆได้กินนะครับ
ใหญ่เลยครับ
อันนู้นกินอยู่โน่นแล้วเจ้าอ้วนไปกินโน่น
ทางนู้น เจ้าอ้วนกินอยู่นู้นครับ
นี่แม่กับเจ้าทัศนัยไป
อ้วนมันนี่มา
ไปต่อ โอเคกินอยู่โน่นแหละอิ่มอยู่โน่นเนี่ย
<laughs>
ได้กินนะครับกินดีกินดี
เมนูโปรดของเด็กๆครับ
อืม
แดงมานี่มานี่มานี่มา มานี่เร็วอ่ะลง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 
ขาดได้ไหม
มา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 
มามาลงมาเอา
มาเร็ว
โอ้โห ตาไข่หม้อเดียว
จัดเลย ลงไปเร็วกินเร็ว
อืมได้กินในหม้อไป
<laughs> โอ้ยเจ้าแดงเหมาเลยครับสองถาดเลยครับ
ลงลง
ลงมา ลงไปกินนู่น
เอาแลนวน
<laughs>
โอ้ นี่ เอากินในหม้อนี่
โอ้ยน้อง น้องจะเหมาในหม้อเลยครับ
อืม
เออกินนี่นั่นแหละ
กินในนี้ โอ้
ถาดใครถาดมันแล้วคนละถาดแล้ว
กินดีกินดี ชอบมากชอบมากเลย
<laughs> ชอบมากนายเนาะ
เจ้าหลง
เจ้าแดงกับเจ้าหลง ไปครับ ไปต่อแล้วได้นะ
อิ่มแล้วป่ะ
อิ่มน่าจะอิ่มแล้วครับครับ
สงสัยอิ่มแล้ว
ไปกินนู่นหลงไม่ต้องวิ่งตาม
โอ้ไป
<laughs>
ได้รถชนะ
มันจะน่า
ชนะชนะชนะ ได้ป่ะ
อ้าวอ้าวเราจะน่าอ่ะ
เอามา มามาเอารจนาลุย
ติ๊กน้อย ติ๊กน้อยคอยไปกินนู่น
อือ นี่แม่รจนานะครับมาเฝ้าประตูทางเข้าเลย พิเศษเอาจัดให้เลย
<laughs>
ไปไหนไปด้วยอ่ะไปป่าก็ไปด้วยอันนี้มาช่วย เพื่อนๆเขาเข้าเวรนะครับ จัดให้เต็มที่เลยไม่มีใครแย่งอันนี้ไม่กล้าเข้ามาใกล้เดี๋ยวจะไปให้พิเศษต่างหากไป ครับผม
ไปติ๊กน้อยไปไปเร็ว
ไปไปเดี๋ยว ให้ข้าวอีกแป๊บนึง
ไปเลยไปเลยไปเลย วิ่งตามเลยครับ ดูดิกน้อย หอมมาก หอมมากวิ่งตามหม้อเลยครับ ไปเร็วไปเร็วโจรสลัดไป
เร็ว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 
ไปเร็ว
ขาดกัน
ติ๊กน้อยมานี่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 คอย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 เออเดี๋ยวให้กิน เดี๋ยวพี่ให้กิน
มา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 
ไปเร็วเงินจัง
เออ เร็ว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 
มาเลยครับเด็กๆ
โอ้โหกี่ตัวดิ
โอ้โห
มาลุยเลย โอ้เมนูเด็ดนะเครื่องในหมูเอา
ลุย ลุงจัง อืม โอ้โห
นี่เอาเอาตอนนี้จะกินอันนี้
น้องหิวมากเลยครับ
อือ
นู่นไอ้ไอ้ผักบุ้งเข้าไป
เอาเดี๋ยวผมเอา กินน้ำกันอ่าสีเดียจบเลย อ้าวโอเค อันนี้เขาอยู่ด้วยกันนะกินด้วยกันไม่เป็นไร
พี่กับน้องเขาได้เนาะ
เออ
เล็กน้อยครับกับโจรสลัด
เล็กน้อย
โจรสลัด
เอามีอันนึง
เล็กน้อย
เอาเอา
อืมอืมนั่น
ลุย
ลุยเลยกินให้อิ่มเลย
ของยังอยู่ครบนะครับ อันนี้เจ้าหนูผีแล้วก็แม่ผักบุ้ง
<laughs>
มามาผักบุ้งมา โอ้ เอา ลุยลุย
โอ้โหกินใหญ่เลยครับ
เจ้าบุญจังแม่ผักบุ้งนะครับ แดงน้อยแล้วก็โจรสลัดยังอยู่ นะ
อยู่ครบครับ
โอเคครบนะครับผม ไปเรียบร้อยวันนี้ให้อาหารเด็กๆยังอร่อย นะครับต้มเครื่องในหมูหุงข้าวอย่างดี
เกลี้ยงไหมครับไอ้
เกลี้ยงเกลี้ยงไป
เกลี้ยงหม้อเลยนะ
โอเค
ไปครับ
โอเคนะครับวันนี้ก็จบภารกิจนะครับเกือบค่ำก็ประมาณเกือบหกโมงนะครับแต่ว่าช่วงนี้แดดจ้าเลยนะน้องเจ๋วนะ
ครับไอ้ครับ
ยังแดดจ้าอยู่นะครับ
ฝนฝนไม่ค่อยตกนะไอ้เนาะช่วงนี้
อ่าฝนไม่ค่อยตกนะครับอยู่ทางนี้แต่ว่า แถว ฝั่งอีสานเห็นว่าฝนตกบ่อยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไร โอเคนะครับวันนี้ก็ให้อาหารเด็กๆเรียบร้อยนะครับต้มเครื่องในหมูก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆนะครับที่สนับสนุนพวกเราในการดูแลเด็กๆนะครับ เราก็ให้ทุกวันนะครับแต่บางทีไม่มีโอกาสเนาะ
ไม่มีเวลาได้ลงคลิป
ติดภารกิจอ่าไม่มีเวลาได้ลงคลิป
ได้เนาะ
เราก็ไม่เป็นไรนะครับเด็กๆก็ได้กินได้อิ่มนะครับถึงว่าจะผ่านแจ๋วหรือว่าผ่านในช่องของพรานบ้านก็ได้นะครับอยู่ด้วยกันนะครับไม่ได้เอาไปไหนก็เอาให้เด็กๆอยู่แล้วนะครับเด็กๆเราได้กินอิ่มนะครับคนดูแลก็ภูมิใจไปไหนก็ไปด้วยนะครับอยู่กับพวกเราไม่ต้องห่วงนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับขอให้ผู้ใหญ่ใจดีนะครับมีความสุขความเจริญนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับนอนหลับขอให้ได้เงินหมื่นนะครับนอนตื่นขอให้ได้เงินแสนนะครับผมสำหรับวันนี้ผ่านบ้านกับ
แจ๋วหวานเจี๊ยบครับ
นะเดี๋ยวค่อยเจอกันนะครับวันนี้เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนๆเขาเล่นกีฬาแล้วโอเคเดี๋ยวผ่านบ้านไปเล่นกีฬาต่อนะครับเด็กๆก็อยู่กับเราไม่ได้ไปไหน
เออ
นะครับขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ
อย่าทะเลาะกัน สวัสดีครับ